อาชีพอิสระมีเฮ แก่ตัวไปมีสิทธิ์ได้บำนาญ แค่ออมเงินไว้กับกอช ออมเท่าไหร่ รัฐเพิ่มให้สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปี
โมคนหาเช้ากินค่ำอย่างเราอะจะเอาเงินที่ไหนมาออม
เริ่มต้นออมแค่เดือนละ ห้าสิบ บาท รัฐเพิ่มให้อีกนะครับ อายุครบ หกสิบ ปีเมื่อไหร่ รับเงินบำนาญตลอดชีพสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน
โดนใจอะ
กชงกชอะไร เชื่อได้ปะเนี่ย
กองทุนการออมแห่งชาติครับ ส่งเสริมการออมให้กับอาชีพอิสระ ให้ได้มีบำนาญใช้หลังอายุ หกสิบ ปีครับ
แล้ววินอย่างผมเนี่ย
สมัครได้ เพียงแค่พี่เป็นคนไทยอายุ สิบห้าถึงหกสิบ ปี ที่มีอาชีพอิสระ และอยากเก็บเงินยาวๆไว้เพื่ออนาคต
อ้าวจะไปไหนอะ
ก็ไปสมัครไง
พี่สมัครผ่านแอปก็ได้นะคะ พี่คะ ถ้าหนูเรียนจบแล้วไปทำงานในระบบ หนูยังส่งต่อได้อยู่ไหมคะ
ได้สิครับ แต่ว่ารัฐจะหยุดสมทบเงินให้ก่อนนะ เมื่อไหร่ที่น้องออกจากงานก็จะได้รับเงินสมทบเหมือนเดิมครับ
Very good
แล้วคนพิการแบบผมเนี่ยพอจะมีสิทธิ์
เราสนับสนุนความเท่าเทียม จะพิการหรือทุพพลภาพก็มีสิทธิ์ออม และรับเงินบำนาญได้เหมือนกันเลยครับ
เอาเรื่อง ถึงพรุ่งนี้ไม่รวย แต่ตอนแก่ก็มีตัวช่วยด้วยบำนาญจากกอช
ถ้าตายก่อนแก่เนี่ย เงินที่เอามาทั้งหมดจะไปอยู่ไหน
หากเสียชีวิต เงินทั้งหมดจะตกไปสู่ผู้รับผลประโยชน์ครบทุกบาททุกสตางค์เลยครับ อุ้ย
ยัง
ซี เอฟ กดหนึ่ง รายได้ไม่แน่นอนอะถ้าเกิดออมแล้วเดือนไหนช็อตขาดส่ง แบบนี้จะเสียสิทธิ์ไหมเนี่ย
สิทธิ์ความเป็นสมาชิกและบัญชียังคงอยู่นะครับ กลับมาออมใหม่ได้เสมอ ผมพร้อม จะรอคุณอยู่ที่เดิมนะครับ
บ้า
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
คัดเอาอีกแล้ว ใครเดินเข้าเฟรมเนี่ย
แล้วรัฐช่วยอะไรอ่ะ
ก็ช่วยออมเพิ่มจากเงินที่คุณป้าออมไงครับ
แล้วอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปีอ่ะ
รัฐช่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
สามสิบถึงห้าสิบ ปีอ่ะ
รัฐช่วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ห้าสิบถึงหกสิบ ปีอ่ะ
รัฐช่วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับคุณป้า ออมได้สูงถึง สามหมื่น บาทต่อปีเลยนะครับคุณป้า
แล้วใครสมัครได้บ้างอ่ะ
เอ่อ
กำนัน
ได้
ผู้ใหญ่บ้าน
ได้ดิ
แล้วฟรีแลนซ์อย่างพวกผมล่ะ
ได้ครับ แล้วยังไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ
เวอร์ พระ
ได้พระอสอชอสมลูกจ้างก็สมัครได้ครับ
แล้วป้าสมัครได้ไหมอ่ะ
อายุเกิน หกสิบ ปี หมดสิทธิ์นะครับ เคลียร์เฟรมเลย slate เข้ามาเร็ว
Cut หนึ่ง take หนึ่ง
กองทุนการออมแห่งชาติ อีกทางเลือกการออมเพื่อการเกษียณที่คุ้มค่าสุดๆสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ สมัครและส่งเงินได้ง่ายๆที่แอปกอช หรือ ไลน์ at เอ็น เอส เอฟ ดอท ที เอช คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ